สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่กระหึ่มอาเซียนสุภชัยใจเด็ดนะครับขึ้นแท่นกองหน้ามูลค่าสูงสุดลูกหนังย่านอาเซียนสุภชัยขึ้นแท่นกองหน้าแพงสุดมีการเปิดเผยอันดับกองหน้าที่มีมูลค่าสูงสุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ปี สองพันยี่สิบสี่ ปรากฏว่าสุภชัยใจเด็ดกองหน้าทีมชาติไทยจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกลายเป็นกองหน้าที่มีมูลค่าแพงสุดเป็นอันดับที่หนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในตอนนี้มีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ ล้านยูโร และตามมาด้วยอันดับที่สองเกอร์ริสโฮมันส์แนวรุกตัวเก่งจากบุนเดสลีกาเยอรมันที่เพิ่งกลับมาเล่นกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในช่วงเดือนตุลาคมโดยมีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่ง ล้านยูโร อันดับที่สามเป็นของสุพนัทเหมือนตากองหน้าทีมชาติไทยจาก โอ เอส ลูเวนทีมในลีกสูงสุดของเบลเยียมที่มีมูลค่าอยู่ที่ แปดแสน ยูโรนะฮะ ด่วนไทยอันดับโลกเปลี่ยนนะครับเปิดอันดับโลกทีมชาติไทยหลังจบศึกฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ หลังจากทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเราภายใต้การนำทัพของมิเกลโรสดริโกสร้างผลงานกระหึ่มเวทีโลกด้วยการจบรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในการแข่งขันศึกฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ ณ ประเทศอุซเบกิสถานพร้อมกับจารึกสถิติทะลุรอบน็อกเอาท์ได้เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ได้การคว้าชัยชนะสองนัดรวดในรอบแบ่งกลุ่มก่อนจะพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติบราซิลแชมป์โลกทีมล่าสุดและไปหยุดที่รอบ สิบหก ทีมหลังพ่ายแพ้กับทีมชาติฝรั่งเศส คาดการณ์อันดับโลกล่าสุดของทัพช้างศึกทีมชาติไทยหลังการแข่งขันศึกฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ ปรากฏว่าทีมชาติไทยคะแนนโลกบวกเพิ่ม บวก สามสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ คะแนนแต่ว่าอันดับโลกของทีมชาติไทยหล่นลงมาสองอันดับจากอันดับเก้าของโลกหล่นมารั้งอันดับที่สิบเอ็ดของโลกคะแนนรวมสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหกเจ็ด คะแนน โดยอันดับหนึ่งของโลกยังเป็นบราซิลเจ้าของแชมป์โลกหกสมัยคะแนนรวม หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบจุดแปดห้า คะแนนตามด้วยอันดับที่สองทีมชาติโปรตุเกสคะแนนรวมอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดจุดเก้าสอง คะแนนนะฮะ ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมนะครับสำหรับฟุตซอลโลกของทีมชาติไทยของเรา เปิดสถิติ Head to Head นะครับทีมชาติไทยพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาซาดะอิชิอิเตรียมนำทัพสู้ศึกคิงคัพ สองพัน ยี่สิบสี่ ณ สนามติณสูลานนท์จังหวัดสงขลาในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคม โดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเรามีคิวพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้จะมีการคิดคะแนน ฟีฟ่าแรงกิ้งโลก วันนี้มาเปิดสถิติที่พบกันระหว่างทีมชาติไทยชุดใหญ่พบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ ห้า นัดหลังสุดนะครับ ปรากฏว่าไทยชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง โดยเจอกันนะครับ ห้า นัดหลังสุดไทยเอาชนะไป สี่ นัดเสมอ หนึ่ง โดยนัดแรกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไทยถล่มเอาชนะไป สี่ศูนย์ ในศึกอาเซียนคัพ นัดที่สองนะครับวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฟิลิปปินส์แพ้กับไทย หนึ่งสอง ในศึกอาเซียนคัพ นัดที่สามวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทีมชาติฟิลิปปินส์เสมอกับทีมชาติไทยเป็น หนึ่งหนึ่ง ในศึกอาเซียนคัพ นัดที่สี่ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทีมชาติฟิลิปปินส์แพ้กับทีมชาติไทย หนึ่งศูนย์ ในศึกอาเซียนคัพ และวันที่ สิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไทยอัดเอาชนะฟิลิปปินส์ไป สาม ประตูต่อศูนย์ ในศึกอาเซียนคัพนะครับ ผลงานดีกว่าเรียกได้ว่าคมมิดกันเลยทีเดียว ด่วนสะเทือนวงการฟุตบอลไทยตัวเต็งคุมทัพ บีจี แทนเทกุ หลังจากที่เทกุ มาโกโตะเทกุรุมุริหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นกระเด็นพ้นเก้าอี้เฮดโค้ช บีจี ปทุมยูไนเต็ด เส้นผลงาน แปด นัดชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ สอง รั้งอันดับที่ ห้า ของตารางคะแนนไทยลีก ล่าสุดกระแสมาแรงอย่างมากว่ามาริโอ ยูรอฟสกี้อดีตเฮดโค้ชเมืองทองยูไนเต็ดขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งคุมทัพกระต่ายแก้ว บีจี ปทุมแทนมาโกโตะเทกุรุมุริ โดยมาริโอ ยูรอฟสกี้มีจุดเด่นเรื่องการทำทีมด้วยการเปิดเกมรุกใส่คู่แข่งชนิดเต็มกำลัง งานนี้มาริโอ ยูรอฟสกี้ เข้ามานำทัพ บีจี ปทุมจริง แฟนกระต่ายแก้วจะได้ดูเกมรุกฉบับมาริโอ ยูรอฟสกี้สมใจอยากแน่ ตอนนี้คนงวนสุรชัย ยังคงรักษาการแทนไปก่อน สุดท้ายจะได้มาริโอ ยูรอฟสกี้หรือไม่นั้นต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นใครนะครับ เจาะร่วมกลุ่มไทยติมอร์เลสเตโชว์แกร่งบุกคว้าชัยเล็กแรก การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ หรืออาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกนะฮะเล็กแรก ทีมชาติบรูไนอันดับโลกอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ของโลก เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทีมชาติติมอร์เลสเต อันดับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ของโลก ณ สนามฮัตซันสนาวโบเกียสเตเดียม กรุงบันดาร์เซรีเบกาวัน ประเทศบรูไนปรากฏว่าทีมชาติติมอร์เลสเต บุกไปเฉือนเอาชนะทีมชาติบรูไน หนึ่งศูนย์ จากประตูของปอโลกาลีในนาทีที่ สี่สิบเจ็ด สมมติในทีมชาติติมอร์เลสเตจ่อเข้ารอบผู้ชนะบรูไนหรือติมอร์เลสเตจะเข้าไปอยู่ในกลุ่ม เอ ร่วมกับทีมชาติไทยมาเลเซียสิงคโปร์กัมพูชาโดยการแข่งขันในเลกที่สองติมอร์เลสเตจะพบกับบรูไนณสนามชลบุรีสเตเดียมจังหวัดชลบุรีประเทศไทยนะฮะ เราปิดท้ายกันที่กุนซือทีมชาติญี่ปุ่นนะฮะไม่กังวลแม้วาตารุเอนโดไม่ค่อยได้ลงเล่นให้กับหงแดง ฮาจิเมะโมริยาสุนะครับกุนซือทีมชาติญี่ปุ่นกล่าวว่าวาตารุเอนโดกองกลางกัปตันทีม ที่ซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้าแทบไม่ค่อยได้ลงเล่นเลยกับต้นสกัดอย่างลิเวอร์พูลโดยยังเชื่อมั่นในตัวของนักเตะก่อนลงหวดคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบสาม นัดที่สาม และนัดที่สี่ในระหว่างวันที่สิบถึงวันที่สิบห้าตุลาคมนี้ โดยนักเตะในวัย สามสิบเอ็ด ปีในฤดูกาลนี้ลงเล่นในลีกให้กับทัพหงแดงไปเพียงแค่สองเกมเท่านั้นในฐานะตัวสำรองในช่วงท้ายเกมรวมระยะเวลาแค่สองนาทีโดยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ลงเล่นหนึ่งนัดเป็นตัวสำรองในช่วงหนึ่งนาทีสุดท้ายก่อนจบเกม และได้ลงเล่นในศึกคาราคัพไปหนึ่งนัดเป็นระยะเวลา แปดสิบสอง นาทีทำให้รวมทุกรายการเอนโดลงสนามไปแค่สี่เกมคิดเป็นเวลารวมกัน แปดสิบห้า นาทีเท่านั้นทางด้านฮาจิเมะโมริยาสุนะฮะแม่ทัพซามูไรบลูกล่าวถึงกัปตันทีมชาติอย่างเอนโดว่าผมไม่มีความกังวลใดๆ ถึงสถานการณ์ในทีมของเอนโดแม้เขาจะไม่ค่อยได้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลมากเท่าที่ควรก็ตามแน่นอนเราทราบกันดีว่าเขาไม่เคยได้ลงเล่นในช่วงนี้ผมคิดว่าเขาอยู่ในสภาพภาพที่ดีและพร้อมสำหรับการแข่งขันที่จะมาถึงเพราะเขาได้ฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นและแข่งขันกับเพื่อนร่วมทีมที่เป็นผู้เล่นที่มีฝีเท้าระดับโลกอยู่ทุกวันโมริยาสุกล่าวปิดท้ายทีนี้ผลงานของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับในศึกฟุตบอลโลก สองพันหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสามกลุ่มสี่แข่งสองนัดชนะรวดมีหกคะแนนรั้งจ่าฝูงของกลุ่มโดยยิงคู่แข่งไปถึงสิบสองลูกยังไม่เสียประตูเลยสักกะลูกนะฮะ นี่คือสุข่าวฟุตบอลไทยนะฮะท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ เก้า ตุลาคม